เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
โอ้ยหนีก่อนหนีก่อนพวกนี้มาแล้ว
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
โอ้แอนแอนเบนเบนไอ้ค่ามันเออไม่ค่ามันค่าอะไรนะค่ากรอยเบนฝากมาอย่างกรอย
ป้า ป้าดาช่วยเคลียร์ตรงนี้ออกหน่อย
ยังค่ะ
สิบสิบถุง
ยัง
เออยังไม่
ยังยังไม่ได้ฝากมา
โอเค จะได้ฝากตังค์ไปให้ลองถามเบน
หรือเปล่าคะ
แอนกลับบ้านพรุ่งพรุ่งนี้ใช่ไหม
อะไรนะบวงสรวงหรือเปล่าไอ้กอยน่ะหรือมัดตอนไหน
ฮะ
ให้เข้ามาให้ตอนไหน
ตอนไหนก็ได้
บอกแกถ้ามันมาแม่เ
อ๋อหลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะ
ลองถามแอนเออลองถามแอนลองถามเบนดูสิ
พี่หมวยก็มีของฝากให้กับ YouTube นะฮะ
โอ้ยไม่มี
ใครจะได้อะไร
ของฝากนิดๆหน่อย
โอ้นิดนิดหน่อยหน่อยก็มีค่าเด้มาไกลด้วย
มาจาก阿拉斯ก้าด้วยนะ
เออ
ๆของฝาก
บินลัดฟ้ามาหาเราไม่ใช่
ใช่ถูกไม่ใช่น้อยๆเลยค่าเครื่องบินก็ไม่รู้หมดเท่าไหร่
ฝากมันเป็นอะไร บอกไม่ถูก
น้ำใจนะของพี่หมวยนะคะ ยิ่งใหญ่มาก
ใหญ่เลยดูตัวสิดูตัวคนดูตัวคนให้ใหญ่ไหมล่ะ
เลย
อ่ะมีใส่ถุงมาให้พร้อมเลยนะฮะจดรายชื่อมาด้วย
มีซื่อแซ่มาด้วย
อืมน่ารักมาก
คนละนิดละหน่อยไง ไม่มีอะไรของฝากยังวะ
อ่ะต้องดูชื่อก่อนนะ เพราะว่าจดเอง
ดูชื่อก่อนนี้จะให้ผิดคน
อืม
อันนี้ก็ต้องต้องดูลักษณะคนว่าเขาเรียบร้อย อันนี้ของย่าอาชี
เอ้ยย่าย่าย่าตั้งกล้องย่าย่าไว้สวยๆก่อนเออ แล้วหันมาย่าย่าหันมา เขาจะเอาภาพนิ่งโอเค
ไม่ได้เหรอ
อืม
เรียบร้อยก็ยังว่าอยู่
อย่าไปไหว้อย่าไปไหว้มากคุณอุ้ยอันนี้ของประดาค่ะ
อาปาดา
นี่ประดาดั้งสีแบบนี้ ทาเลยทาเลย
ปาปาดาต้องมองกล้องด้วย มองกล้องอย่าเพิ่งเดินหนี
สงสารกันหน่อยอย่าไหว้ค่อยหลาย
เออปาดาต้องมองกล้องก่อนเออเขาจะได้เข้าภาพ
นอกดิ
เออ
โอ้
โอ้
มันซ่าๆหน่อยแล้วให้ต้องใส่ตาฟิงฟิง
เอ๊
มาดูทุกคนเวลาแต่งหน้า
อ่าอ่ะปุ๊ปุ๊ปุ๊โชว์โอเคเออ
เอาหน้านางสาวไทยบ้าน
เอ้
ไทยบ้านก็หวานหวาน
อืม
สายหวานเหรอน้ำตาล
หวานแค่ไหนไม่รู้อ่ะ
พี่หมวยค่ะ
จ้า
อ่าโชว์โชว์โชว์ก่อนเดิน
ทาเลยทาแข่งกันเลย
อ่า
มาแข่งกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรู้ว่าใครได้สีอะไร
มีลิปสติกให้เสือไหม
ค่อยนะสี
ฮะให้เสือ
เสืออยู่กับเสือวอจะเป็นแจ๋วแหววแล้ว
โอ้ยพี่เสือเขาไม่เอาหรอก
เดี๋ยวกับข้าวเลยเหรอ
เขารู้ใจ เอฟ ซี เขารู้ใจ
เอฟซีรู้ใจ
บ้านข้างกันบ้านข้าง
อันนี้ของแอน
ของแอน
แอนนี่มีครีมกันแดดให้ด้วย
โอ้
นี่แอนก็มีสีสดใสกับสีเนี่ยโอ้ย
เอา
ไหวพี่ลึกหลายเป็นตะยาน
ไหวสวยก็ไม่ได้
ไหวสวยก็ไม่ได้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่หมวยค่ะ
ค่ะค่ะสาธุค่ะเช่นกันค่ะ
กำลังกลุ่มแกะอยู่ในนี้
ส้มอร่อยนะ
กำลังกลุ่ม
ป้าแตนส้มอร่อยนะ
อืมกลุ่มแกะอยู่กลุ่มแกะแล้วมาทาแข่งกันว่า
ได้มันอร่อย
อันนี้ของป้าแตน
ของป้าแตน
ป้าแตนป้าแตนหวานหวาน
เออป้าได้หวานๆด้วยเอ้ย
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบโอ้ยสีเสื้อเข้ากันเลย
เอ้ย
ชอบสีเรียบแบบนี้
เออ
ออกก็ได้
อีก
อันนี้ของช่างตั้มกับพอลลี่
โอ้
นี่ก็ได้แอนฝากแอนไปก็ได้ค่ะ
อ่าพี่หมวยก็ไม่ลืมคนกกอกนะคะจ้ะ
พี่ไปกกอก
อืมอ่ามีใครอีก
เราของเราได้ครบคนหรือยัง
ครบแล้วค่ะ
ครบใช่ไหมป้าพอเอ้ยป้าท้ายบ้านป้าได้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 
ได้ได้ได้หมดแล้วได้หมดแล้ว
ซื้อได้ยังเนี่ย
เหลือของใครอีก
ของภาษา
อ๋อ
รับแทน
อ่ะรับแทนรับแทน
เนี่ย
ไปเยี่ยมลูก
ภาษาหรืออันนี้นะอันนี้ค่อนข้างดี
ภาษานะ
ของภาษา
ของภาษานะคะ ขอบคุณพี่หมวยค่ะแทนภาษาด้วยนะคะ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะจ่าเอ็มกับไอ้ไอ้เสือไม่ได้เขาเป็นผู้ชายฉันไม่ได้ซื้ออะไรให้เขาขอโทษฉันคิดไม่ออกว่าฉันจะซื้ออะไรให้มันฉันซื้อแต่ลิปสติกให้มันฉันก็น่าเกลียดเลยไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าขอบคุณจ่าเอ็มเดอร์ที่หาไอ้ที่อยู่ของทหารน่ะ ที่ของที่เราจะส่งไปน่ะเออหมูยักษ์จ่ายักษ์อะไรนั่น
อ่ะแจ้งเลย แจ้งในคลิปนี้จะได้หนึ่งคลิปเลย
แจ้งยังไง
อ่ะว่าพี่หมวยอุดหนุนอะไรไปของลุงป้าอะไรเงี้ยไป
ส่งมอบ
โอ้
อืม
วันนี้นะพวกเราคือแบบ
ค่ะ
เพื่อนๆพี่ป้านาอาทาง阿拉สก้าน่ะ ก็หลายคนอยู่มีแม่ตุ๊นะเอ่อสนับสนุนร้อยกระปุกน้ำพริกของแม่นก แล้วก็ของป้านวยห้าสิบแพ็คโนห้าสิบห่อปลาหมึก และของพี่มีเท่าไหร่แพ็ค
น้ำปลาร้า
ปัดน้ำปลาร้า
ปลาร้า
สี่
สี่สิบโหล
สี่สิบโหล
สี่สิบโหล แล้วก็
ของป้านวยอีกสิบโหล
ของของป้านวยอีกสิบโหล แต่อันนั้นของป้านวยสิบโหลนะเขาฝากไปให้ให้หลานเขา
อ๋อ
so anyway เอ่อมีน้ำปลาร้าสี่สิบโหลปลาหมึกห้าสิบแพ็คแล้วก็น้ำพริกร้อยกระปุกอ่าคือต้องขอบคุณจ่าเอ็มเป็นคนที่เอิ่ม
ประสานงาน
ประสานงานให้ทางทหารพี่น้องทางชายแดนนะคะ ขอฝากประเทศนี้ไว้ให้ไว้กับทหารนะ โดยเฉพาะยูนั่นแหละเป็นตัวต้นตัวติงด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาก
ขอบคุณพี่หมวย
ขอบคุณพี่หมวยด้วยนะคะ
บุญด้วยนะครับ
อ่าอนุโมทนาบุญด้วยนะคะจ้ะ
ทุกบุญด้วยค่ะ
อ่า
ๆ ไม่คิดถึงได้ยังไงนึกว่าเราเป็นคนไทยอ่ะ
คือบางคนก็อาจจะไปอยู่นานแล้วเอ้ยฉัน don't care ไง
I I care I อยู่สามสิบปี แต่ว่าหน้า I เนี่ยเป็นไทยอ่ะไอ้แค่หนังสือมันบอกฝรั่งใช่ไหม
หน้าตาบอกบอกว่าเป็นไทยอยู่แล้ว
หน้าตาบอกเป็นฝรั่งดอง ยายตุ๊แล้วลูกเขาเป็นทหารยายตุ๊บอกโอ้ยเอาร้อยกระปุกเราบอกโอเคโอนไปให้ยายนกโอนมาเลยเจนหน่วยโอนมาเลย
มันมันมีหลายฐานนะใกล้ๆกันเดี๋ยวไปแบ่งบอกน้องมันแล้ว
เดี๋ยว อันน่ะพี่เสือถ้าถ้าพี่เสือไม่รังเกียจพี่เสือจะเอาไหมสัญลักษณ์จาก阿拉斯ก้าแต่ฉันใส่มาแล้วฉันใส่มาแล้วยูจะเอารีบมาว่าจ่าเอ็ม
เอาดิเอาดิ
จ่าเอ็ม
เอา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 เฮ้ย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 
เราชอบใส่หมวก
เฮ้ยเซอร์ไพรส์
เพราะว่าเรากลัวดำไงก็เลย
เออ
ใส่หมวก
ยังไม่พออีกนะ
ยังกลัวดำอีกเลยเนี่ย
กลัวดำไม่ต้องกลัวดำดีสีไม่ตกพี่เสือดำดีสีไม่ตก
เดี๋ยวอ่ะทางนี้ทางนี้ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยเออเอออ่ะ
เพราะเราใส่แล้วมันมันมัน feel bad อ่ะ
อะไรแหละ
อืม
มันมัน
ว่าจะแบ่งลิปสติกให้จ่าเอ็มก็เกรงใจนะเนี่ย
ย่าไหนของย่า
เอาแบ่งที่ทาตาให้ไหม
มาโอดใส่
งั้นงั้นเอาของภาษานะให้จ่าเอ็มทาก่อน
เออ
อันนี้
ก็
อันแอนเท่าไหร่ล่ะค่าค่าก่อน
โอ้รอเลยรอเลย
โชว์ของหน่อยโชว์ของหน่อย
เอ้ยถูกใจย่าชิเลยงานนี้นะฮะ
เลยนี่สีนี้ก็เหมาะมาก
เออฮะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวดูปากดูปาก ดูปากก่อน
การเลย
หันมาหันมาหันมาเร็ว
โอ้สีนี้เข้ากระปุเลยนะ
เอออ่ะ
เจ๊ไม่เอาถือเรืออันนี้เอาไว้ชงตอนที่ว่าพวกพี่ปุ้ยมา
ได้ได้ได้
คู่นะขอคือเอาไว้ฝากแอนไว้ก่อน
เรียบร้อย
ไว้ลงมาเราก็สนุกสนานกันเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณพี่หมวยอลาสก้านะคะ มีของมาฝาก YouTube ทุกคน